ค่ะย่าต้อยสั่งของมาจาก Shopee ค่ะ มาดูว่าข้างในเขาเป็นยังไงนะคะ เขาแพ็คมาอย่างดีเลยค่ะ ก็พันพลาสติกมาหลายรอบเลย ก็ถูกใจตรงที่ว่าเขามีกล่องพลาสติกสำหรับที่จะให้ใส่ของหรือสิ่งที่เราสั่งมานะคะ มาดูค่ะว่าข้างในมันมีอะไรนะคะ ค่ะ มาเปิดกล่องพลาสติกกันดูค่ะ ค่ะย่าต้อยสั่ง เลื่อยไฟฟ้าไร้สายขนาดเล็กหรือมินิก็คือ 6 นิ้วค่ะ ก็สำหรับที่จะเอาไว้ใช้งานได้หลายๆงานหลายๆประเภท ไม่ว่าจะเป็นตัดต้นไม้หรือว่าเอื้อในการที่จะมาทำงาน DIY ของย่าต้อยนะคะ ลองดูค่ะ สีสวยค่ะ นี่ด้ามจับนะคะ ทำมัดทะแมงดีค่ะ ก็คือไม่ใหญ่มาก นี่เป็นแบตเตอรี่นะคะ ย่าต้อยใช้สั่งสำหรับแบตเตอรี่2ก้อนค่ะ นับดูนะคะ 3 ชิ้น 4 5 6 ไขควง 7 ที่กั้น 8 เป็นโซ่นะคะ โซ่ตัด 9 ก็เป็นตัวที่ รองรับหรือที่ใส่โซ่ตัดนะคะ 10 ทั้งคำแนะนำ 11 ทั้งกล่องใส่ ชุดนี้ทั้งชุดเป็นชุดเลื่อยไฟฟ้าไร้สาย มินิค่ะ
มาค่ะ เราจะมาประกอบ เลื่อยไฟฟ้าไร้สาย อันนี้เป็นที่จับนะคะ ก่อนอื่นก็เอาตัวนี้ออกก่อน ใส่ไปให้ตรง จะมีสกรูตัวนี้คือตัว สำหรับที่จะเลื่อนโซ่ ตัวนี้ตัวหลักจับ ใส่เข้าไปแบบนี้
ถ้าโซ่ใส่ไม่พอดีเราต้องเลื่อน
ดูให้
ตรงนี้ค่ะ เข้าหรือออกให้มันพอดีใส่ได้พอดีนะคะ ใช้ไขควงหมุนนะคะ
นี่เป็นฟันเฟืองเนาะ ให้เขาอยู่อย่างนี้ ค่ะแล้วก็ล็อกตรงนี้ ค่ะกดลง แนบแล้ว โอเค แล้วก็ครอบฝาเข้าไปเหมือนเดิม ขันน็อต
จะเห็นว่าโซ่ยังไม่ตึงนะคะเราก็จะขันน็อตเพื่อที่จะให้โซ่ตึงขึ้นมาอีกนิดนึงค่ะ
หย่อนไปไหม
ติดตัวที่กั้นเศษไม้กระเด็นนะคะ แบตเตอรี่นะคะตรงนี้ที่ล็อก วางให้ตรงกันนะคะ ตรงกันแล้วให้ลงล็อกแล้วเราก็จะดันเข้าไป ให้มันดัง กดจากตรงนี้เข้ามา กึ๊บ ประกอบเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาลองใช้กันดูค่ะ ถ้าเอาไปลองใช้แล้ว เลื่อยมันไม่กินไม้เราก็ต้องแกะออกมาเพื่อที่จะสลับโซ่ กลับด้านนะคะไปอีกคือคว่ำหน้าไปคืออีกด้านหนึ่งค่ะ ขณะที่ประกอบอย่าเพิ่งใส่แบตนะคะเพราะว่าไอ้ตัวนี้มันไม่มีตัวเซฟอะไรเลย รู้สึกมันจะหลวมหน่อยนึง ถ้าหลวมแบบนี้ก็ขันเข้าไปอีกนะคะเห็นไหมคะว่าเขาจะหลวม โอเคไปทดลองกันค่ะ
สวัสดีค่ะ ย่าต้อยนะคะ ทำได้ by pp ค่ะ จะมาทดลองใช้ เลื่อยตัวนี้นะคะ ว่าประกอบเสร็จแล้วเนี่ย จะ ใช้ได้จริงหรือเปล่า ลองดูค่ะ
ใช้ได้ดีในลักษณะของ ขนาดของเขาอะนะคะ คือบังเอิญว่าต้นไม้ของย่าต้อยเนี่ยไม่โต เหมือนทุกครั้ง แต่ก็ทุ่นแรงเราไปได้เยอะค่ะ ถือว่าใช้ได้นะคะ ย่าต้อยคิดว่า เลื่อยเนี่ยมันเหมาะสำหรับ ผู้หญิงเนาะ ผู้หญิง ช่วยงานค่ะ ถ้าโตเกินไปมันก็อาจจะเกินแรงผู้หญิงไปค่ะ มีติดบ้านไว้ก็ดีค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งไม่แพง ถือว่าไม่แพงค่ะ สำหรับตัวนี้เนี่ยจริงๆเขาจะประมาณ 600 กว่าบาทนิดหนึ่ง แต่ย่าต้อยอยากจะได้เร็วขึ้น เพราะว่าถ้ารอส่งจากจีนมาเนี่ยมันตั้งเดือนกว่า ก็เลยยอมเสียอีก รวมเป็น 770 ค่ะ สำหรับตัวนี้นะคะ ค่ะ สำหรับเลื่อยไฟฟ้าไร้สายมินิ ไซส์มินิตัวนี้ถือว่าใช้งานได้ดีเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ย่าต้อยด้วย อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของย่าต้อยค่ะ ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมจนจบคลิปนะคะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ